นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา
ทั่วทุกภาคของแผ่นดินไทยไม่ว่าจะไปที่ใด หากมีใครเอ่ยนามหลวงปู่ทวด เชื่อว่าทุกคนก็พร้อมจะยกมือขึ้นมาพนมโดยไม่ลังเล เพราะท่านไม่ใช่แค่พระเกจิอาจารย์ หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแคล้วคลาด ปาฏิหาริย์และศรัทธาอันแรงกล้า ที่สืบต่อกันมาไม่ต่ำกว่า สามร้อย ปี ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กลางทุ่งนาอันเขียวขจี ในพื้นที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา มีเด็กชายคนหนึ่งเกิดมาจากสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ชื่อว่านายหูและนางจัน โดยให้เด็กคนนี้ชื่อว่าปู เรื่องเล่าของเด็กชายปูไม่ธรรมดาตั้งแต่วันแรก เพราะวันหนึ่งขณะที่ผู้เป็นพ่อและแม่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ในนา และได้ผูกเปลลูกไว้กับต้นเม่า ปรากฏว่ามีงูบองหลาหรืองูจงอางยักษ์ตัวหนึ่งเลื้อยมาพันรอบเปล พ่อแม่เห็นก็ตกใจมาก ได้แต่อธิษฐานขอให้งูไม่ทำร้ายลูก ไม่นานงูจงอางตัวนั้นก็คลายตัวที่รัดเปลไว้ และได้คายเมือกทิ้งไว้บนตัวทารก เมื่อเข้ามาดูก็พบว่าภายในเมือกนั้นมีลูกแก้วกลมใสอยู่ ต่อมาลูกแก้วนั้นก็ได้กลายมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด ปัจจุบันลูกแก้วนั้นถูกเก็บรักษาไว้ที่วัดพะโคะ และเป็นวัตถุแห่งศรัทธา เป็นเครื่องเตือนใจและระลึกถึงตำนานปาฏิหาริย์ของเด็กชายปูคนนี้ และในบริเวณนั้นปัจจุบันกลายเป็นสำนักสงฆ์นาผูกเปล ซึ่งเป็นสถานที่เกิดปาฏิหาริย์ครั้งแรกของเด็กชายปูหรือหลวงปู่ทวดในวัยแบบเบาะตามที่เล่าขานกันมา ที่สำนักสงฆ์นาผูกเปลนั้น มีประติมากรรมที่ถูกปั้นให้เป็นรูปงูตัวใหญ่ กำลังขายลูกแก้วให้เด็กน้อยที่นอนอยู่ในเปล และมักจะมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรในเรื่องของสุขภาพ ให้ร่างกายแข็งแรง แคล้วคลาดและปลอดภัย เมื่อเด็กชายปูอายุได้เจ็ดขวบ ก็ได้บวชเป็นสามเณร และเริ่มศึกษาเล่าเรียนพระธรรม และโดยเส้นทางชีวิตนั้น เหมือนถูกกำหนดไว้ให้ไกลกว่าคนธรรมดา ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง พ่อแม่ของท่านได้นำท่านไปฝากไว้ให้เป็นศิษย์วัด เพื่อเล่าเรียนหนังสือที่วัดกุดีหลวง หรือวัดดีหลวงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นวัดอยู่ใกล้บ้านท่าน ขณะนั้นมีท่านสมภารจวงซึ่งมีศักดิ์เป็นลุง เป็นเจ้าอาวาสอยู่ สมภารจวงได้บวชให้ท่านเป็นสามเณรเมื่ออายุได้สิบห้าปี ตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรนี้เอง บิดาของท่านจึงถวายลูกแก้วคืนให้แก่ท่าน เพื่อเป็นลูกแก้วประจำตัวท่านต่อไป ด้วยความที่เป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ตลอดเวลา ท่านสมภารจวงจึงได้นำไปฝากไว้ให้เล่าเรียนหนังสือที่สูงขึ้น สมัยนั้นเรียกว่ามูลบทบรรพกิจ ปัจจุบันก็คือการเรียนนักธรรมนั่นเอง โดยนำไปฝากเรียนไว้กับสมเด็จพระชินเสน ซึ่งเป็นพระเถระชั้นสูงที่ถูกส่งมาจากกรุงศรีอยุธยา ให้มาครองเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีคูยัง หรือวัดศรีหยังในปัจจุบัน ท่านได้เรียนรู้และจบหลักสูตรที่วัดศรีคูยังได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นท่านได้เดินทางเข้ามาศึกษาต่อที่เมืองนครศรีธรรมราชเพื่อเรียนหนังสือให้สูงขึ้น ท่านมาพำนักอยู่ที่วัดเสมาเมือง ซึ่งเป็นสำนักเรียนและมีสมเด็จพระมหาปิยทัสสีเป็นเจ้าอาวาสและบรรพชาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ เมื่ออายุครบการอุปสมบท ท่านได้ศึกษาวิชาจากครูบาอาจารย์ต่างๆ จนมีความรู้และเป็นผู้ทรงอภิญญามาก และได้แสดงปาฏิหาริย์หลายครั้ง หลังจากได้ศึกษาพระธรรมอย่างลึกซึ้ง ท่านก็ได้ออกเดินทางจากนครศรีธรรมราช ไปยังกรุงศรีอยุธยาในขณะนั้น เมื่ออยู่ที่กรุงศรีอยุธยา ท่านได้บำเพ็ญเพียร ศึกษาพระธรรม และได้รับสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรส ในพระนามว่า สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ซึ่งสมณศักดิ์นี้นับเป็นเกียรติสูงสุดในยุคนั้น สำหรับพระผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญาและธรรมะ และหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกเล่าขานอย่างไม่ขาดสาย คือปาฏิหาริย์เหยียบน้ำทะเลจืด ที่กลายเป็นตำนานคู่กับชื่อของท่าน เหตุการณ์มีอยู่ว่าขณะเดินทางโดยสารด้วยเรือสำเภาลำหนึ่ง ซึ่งมีทั้งท่านและลูกเรืออีกหลายชีวิต เรือนั้นต้องเผชิญกับพายุกลางทะเล จนเรือเกือบอับปาง ทำให้ต้องจอดพักที่เกาะแห่งหนึ่ง ลูกเรือได้ดื่มน้ำประทังชีวิตจนกระทั่งน้ำหมด ลูกเรือบางรายก็ได้กล่าวโทษท่านว่าเป็นสาเหตุของเคราะห์ร้ายนี้ และคิดจะปล่อยท่านไว้ แต่แทนที่ท่านจะโกรธหรือหวาดกลัว หลวงปู่ทวดท่านกลับยื่นเท้าซ้ายจุ่มลงไปในน้ำทะเล สิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคือ น้ำทะเลบริเวณที่ท่านเหยียบกลับกลายเป็นน้ำจืด จนลูกเรือทุกคนสามารถดื่มน้ำนั้นประทังชีวิตต่อไปได้ เจ้าของเรือและลูกเรือจึงขอขมาโทษท่าน และนิมนต์ท่านเดินทางต่อไปยังกรุงศรีอยุธยา จึงเป็นที่มาของการเรียกขานสมญานามท่านว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และยังมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เหยียบน้ำทะเลจืดของหลวงปู่ทวดในอีกมุมหนึ่ง ตามพงศาวดารเล่าว่า มีโจรสลัดกลุ่มหนึ่งแล่นเรือเลียบมาตามฝั่ง และได้พบกับหลวงปู่ทวด ซึ่งมีท่าทีแปลกกว่าคนทั่วๆไป จึงคิดอยากจะลองดีโจรสลัดจอดเรือและจับหลวงปู่ทวดไป เมื่อเรือแล่นมาได้สักครู่ ก็เกิดเหตุมรสุม เรือแล่นต่อไปไม่ได้ ถึงกับต้องจอดอยู่หลายวัน จนในที่สุดน้ำจืดที่เอาไว้ดื่มก็หมดลง เหล่าโจรสลัดก็เดือดร้อน หลวงปู่ท่านคิดสงสาร จึงเอาเท้าซ้ายจุ่มลงไปในน้ำทะเล จนเกิดเป็นประกายโชติช่วง น้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืด เหล่าโจรสลัดก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา พากันกราบไหว้ขอขมา และนิมนต์หลวงปู่ท่านขึ้นฝั่ง ตั้งแต่นั้นมาประชาชนจึงพากันไปกราบไหว้บูชากันเป็นจำนวนมาก หลังจากหลวงปู่ท่านกลับจากกรุงศรีอยุธยา ท่านก็มุ่งหน้าสู่วัดพระโคะ เพื่อปฏิบัติกิจสำคัญ คือบูรณะวัดพระโคะนี้จนกลับมายิ่งใหญ่วัดพระโคะมีบทบาทสำคัญมากในสมัยอยุธยา เพราะเป็นศูนย์กลางการปกครองของคณะสงฆ์บริเวณฝั่งตะวันออกของทะเลสาบสงขลา และเป็นสถานที่ที่ใช้ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาของเจ้าเมืองพัทลุงในสมัยก่อน ที่เมืองพัทลุงเป็นศูนย์กลางการปกครอง ชุมชนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดพระโคะว่า บริเวณลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาด้านฝั่งตะวันออก เมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยสิบเก้า ถึง สองพันสามสิบเก้า ได้ถูกรุกรานจากพวกแขกหรือชาวเผ่าอินโดนีเซีย จากปลายคาบสมุทรมาลายูบริเวณหมู่เกาะ ซึ่งมีการติดต่อกับชาวเปอร์เซียตั้งแต่กลางพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า และได้ส่งกองโจรสลัดมาลายู อุยงตะนะ ซึ่งอุยงตะนะนั้นก็คือกลุ่มโจรสลัดมาเลจากเมืองยะโฮที่ตั้งอยู่ปลายแหลมมาลายู ให้มาทางมหาสมุทรเพื่อปล้นสะดมชุมชนต่างๆทางตอนกลางคาบสมุทร และได้ทำการปล้นเมืองพะโคะ และแถบคาบสมุทรอยู่หลายครั้ง อีกทั้งได้ทำลายเมืองและวัดวาอารามจนเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก แม้วัดจะถูกเผาและถูกรื้อ แต่ด้วยแรงศรัทธาและพระบรมราชานุญาต หลวงปู่ท่านก็สามารถบูรณะวัดให้กลับมายิ่งใหญ่ได้ และตัวท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดพะโคะแห่งนี้ ชาวบ้านที่เคารพศรัทธาต่างเดินทางมากราบไหว้ท่าน และเรียกขานท่านว่าสมเด็จพระโคะด้วยความศรัทธาสูงสุดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และภายหลังหลวงปู่ทวดท่านได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ที่นั่นท่านได้ทำคุณูปการมากมาย จนกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ในช่วงบั้นปลายชีวิตเมื่อหลวงปู่ทวดมีอายุได้ แปดสิบ ปี ท่านได้เดินทางกลับมาจำพรรษา และเป็นเจ้าอาวาสที่วัดช้างให้ อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ที่นี่คือสถานที่ที่ท่านใช้สอนธรรมะ ช่วยเหลือชาวบ้าน และเป็นสถานที่สุดท้ายก่อนท่านจะละสังขาร เมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ท่านได้มรณภาพลง เมื่ออายุการครบ หนึ่งร้อย ปี ที่เมืองไซบุรี ท่านได้สั่งเสียกับลูกศิษย์ของท่านว่า เมื่อท่านมรณภาพให้นำพระศพของท่านไปไว้ที่วัดโคกโพจังหวัดปัตตานี ซึ่งต่อไปในวันข้างหน้า สถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วัดช้างให้ได้จัดสร้างพระหลวงปู่ทวดรุ่นแรก และจากวันนั้นเป็นต้นมา พระเครื่องของท่านก็ได้กลายเป็นพระเครื่องที่เลื่องลือที่สุดรุ่นหนึ่งของประเทศไทย พระเครื่องหลวงปู่ทวดเป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความแคล้วคลาด ป้องกันภัย อุบัติเหตุ และเสริมโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นนักเดินทาง ทหาร ตำรวจ หรือพ่อค้าแม่ค้า ต่างก็บูชาท่านด้วยจิตที่เชื่อมั่นในพุทธคุณของหลวงปู่ทวด หลายคนมักจะสวดคาถา ณปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะทาพุทโมนะ พอสวดแล้วก็พบว่าชีวิตคลี่คลาย ได้งาน ได้โชค ได้ลาภ ปลดหนี้สินโดยไม่คาดฝัน หลวงปู่ทวดถือเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาในประเทศไทย ที่มีผู้เคารพศรัทธาจำนวนมาก เป็นหนึ่งในสองมหาเกจิอาจารย์ของเมืองไทย คู่กับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งเป็นพระที่มีผู้เคารพนับถือทั่วประเทศ วันนี้หลวงปู่ทวดยังคงเป็นที่พึ่งทางใจ เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา และเป็นครูที่สอนเราด้วยความสงบ แม้ท่านจะมีพลังเหนือมนุษย์ แต่ท่านก็ใช้พลังนี้เพื่อช่วยเหลือผู้คน ไม่ใช่เพื่ออวดอ้าง การระลึกถึงหลวงปู่ทวดไม่ใช่แค่การพนมมือ แต่เป็นการยึดมั่นในความดี ในการให้อภัย ในความมีเมตตา และการช่วยเหลือกัน หลวงปู่ทวดคือหนึ่งในพระเถระที่ยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน เป็นพระผู้ทรงอภิญญา เปี่ยมไปด้วยเมตตา และเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตด้วยปัญญา เมื่อเราระลึกถึงท่าน ให้เราน้อมนำคุณความดีของท่านมาใช้เป็นแนวทางในชีวิต เพื่อให้เราก้าวผ่านอุปสรรคด้วยใจมั่นคง ดังคำสวดที่ไม่เคยเสื่อมคลาย
นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา